วัสดีค่ะ ยายเพ็ญพาม่วน ตื่นเช้ามามื้อนี้เฮ็ดแนวกิน กินข้าวงายอยู่ พ่อใหญ่ดุลย์เจ้าเฮ็ดอีหยัง ขางัว ป๊าด พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มากินขางัวเด้อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หั่นขางัว นี่ล่ะอาหารบ้านนอกเฮาแซ่บแซ่บเด้อ ต้มขางัวนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อ กินแจ่วขมๆ เนาะ คือยำเป็นตาแซ่บเด้อ พ่อใหญ่ดุลย์ยำจั่วจั่วอยู่แถวเจ้าแม่ป้า
แข้วบ่มี
<laughs> แข้วบ่มี โอ้ย แข้วบ่มีมันนี่ แข้วบ่มีก็สิยำได้อยู่ติ อาหารเช้ามื้อนี้มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวกับต้มขางัวกันเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่แถวบ้านเฮาบ่อึดบ่อยากพุ้นน่ะ ขาพุ้นน่ะ <laughs> เป็นตาแซ่บเนาะ ตื่นขึ้นมาซั่วสิได้ไปหั้นมานี่ก็ต้องเฮ็ดแนวอยากแนวกินก่อนแหล้ว กินข้าวแล้วก็สิออกเลาะคือเก่าเด้อยายเพ็ญน่ะ ออกเลาะหาไปส่งของจ้ะ เฮ้อ มื้อนี้ฝนตกเด้ มื้อนี้ฝนตกแฮง สิได้ไปบ่น้อส่งขนม สงสัยสิได้ลงท่งลงท่าแล้วล่ะมื้อนี้ ไปเบิ่งไฮ่เบิ่งสวน เลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งสวนเฮาอยู่ คือเป็นตาแซ่บแท้ เฮ็ดแจ่วขมๆ นะเด้อ แจ่วขมๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ขาว่า โอ้ย คุยแจ่วขมๆ แซ่บคักเด้อพี่น้อง แซ่บคักแซ่บ โอ้ แล้วน้ำลายไหล เป็นตาแซ่บคักเนาะ เอา มื้อนี้พอหอมปากหอมคอได้แนวกินงายแล้ว ได้แนวกินงายแล้วมื้อนี้ ขาคอจิ้มแจ่ว เอาส่ำนี้ล่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายเพ็ญพาม่วนแหน่เด้อ กดซับสไครบ์ให้เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้กินข้าวกับขางัวเด้อจ้า ขางัว ขางัว โอ้ กระดูกอันนี้เอาไปให้หมาแหน่เด้อ กระดูกหมานี่เด้อ